พาแอลที่เที่ยวเขาค้อเปิดใหม่ตื่นเต้นตื่นตามากตามแอลกันเลยค่ะ
สนุก
ที่นี่มีชื่อว่า Amazing Dinosaur เราเห็นอยู่ข้างทางน่าสนใจดีก็เลยแวะเข้ามาที่จอดรถคนเพียบเลยมาเรามาดูค่าเข้ากันค่ะ
เด็กหกสิบบาทผู้ใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เด็กเล็กสูงไม่เกินเก้าสิบเซนเข้าฟรี ผู้สูงอายุอายุหกสิบห้าขึ้นไปเข้าฟรี แค่ด้านหน้าทางเข้าก็อลังการแล้ว ก่อนเข้าตรวจบัตรกันก่อนนะจ๊ะ เพื่อนบอกว่าหนูยังสูงไม่ถึงเข้าฟรีไหมนะ โดนเคาะหัวไปหนึ่งที อาณาจักรไดโนเสาร์ที่ไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์ เข้ามาด่านแรกก็เจอทางเดินอียิปต์ นี่ใครบล็อกเกอร์กันแน่คะเนี่ย เรามีเพื่อนชอบถ่ายรูปแล้วก็ต้องเดินตามมันอย่างเงี้ยแหละค่ะ โอ้โห แค่โซนแรกก็อลังการแล้วดูผนังเพดานเขาสิ มีกระดูกไดโนเสาร์จำลองพร้อมสายพันธุ์และความรู้บอก ตอนนี้เรากำลังอยู่ในพีระมิดนะคะ ประหนึ่งว่าสุสานฟาโรห์ ไข่ไดโนเสาร์จำลอง มาดูนี่เราเจอใคร แจ็คสเปโร่ พี่แจ็คสเปโร่ค่ะตัวเบ้อเร่อเลย ต่อมาก็จะเป็นด่านอนูบิสอควาเรียมค่ะ อุโมงค์ปลาฉลามเพิ่มความดุดันตื่นเต้นขึ้นมาอีก นี่เพิ่งเข้ามาแค่ตอนต้นยังรู้สึกว่าที่นี่เขาลงทุนมากเลยนะคะทำได้ดีเลยทีเดียวผู้ใหญ่อย่างเรายังสนุกตื่นเต้นด้วยเลย ต่อจากอุโมงค์ปลาก็เป็นช่องทางนี้ค่ะ ผนังกำแพง paint ข้อมูลไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์เยอะมาก มีโมเดลไดโนเสาร์จำลอง บอกชื่อไดโนเสาร์ที่อยู่ที่กินถิ่นกำเนิดเขา ได้ความรู้มากเลยค่ะ ออกจากสุสานฟาโรห์ก็จะเป็นทางนี้ โอ้โห ต้องใช้คำนี้เลยค่ะทุกคน ใหญ่โตอลังการมาก เราชอบรูปปั้นคนนี้มากเลยนะคะ เขาคือใครนะหมาเนี่ยเป็นหมาใช่ไหม <laughs> ถ้าเรียกผิดก็บอกด้วยนะ เขาคือทหารของฟาโรห์ใช่ไหม โซนนี้คือไฮไลท์อลังการที่สุดแล้วค่ะ ล้อมรอบไปด้วยรูปปั้นใหญ่ยักษ์ของอียิปต์พร้อมเสียงคำรามของไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆ ถ่ายรูปกันสนุกมากต่อไปไปเขาวงกตดูความดีด้าของเพื่อนเราจะเข้ามาสู่เขาวงกตแล้วค่ะ โอ้โห ตาลายกันเลยเที่ยว เรารู้สึกชอบที่นี่มากเลยนะคะ เหมือนความตื่นเต้นมันยังไม่หยุดสักที แกทุกคนมาเที่ยวอ่ะเราก็ต้อง enjoy นะ ไม่ต้องคาดหวังเยอะแค่มาเปิดประสบการณ์ลองอะไรใหม่ๆก็โอเคแล้ว แต่สำหรับเราที่นี่เกินที่คาดหวังไว้มากค่ะ นี่คือการเข้าเขาวงกตครั้งแรกของเรานะคะ ตาลายเวียนหัวมากปกติจะไม่ชอบเข้าอะไรอย่างนี้เพราะกลัว panic หาทางออกกันสนุกไปเลยเชียว หาทางออกกันจนหัวโขกผนังกันเลย แมมเอ้ยเจ็บชีพทุกคนเดินไปอ่ะมันมีกระจกแตกด้วยอ่ะมันต้องมีคนชนแบบเราบ้างแหละน่าจะชนแรงด้วย เราชอบนะในนี้อ่ะมันเหมือนสานสัมพันธ์มิตรภาพดีอ่ะมันดูสู้ชีวิตมันดูวัดใจดีอ่ะไม่รู้ว่าเสร็จจากนี้จะมิตรภาพเพิ่มขึ้นหรือจะเลิกคบกันก็ไม่รู้ ในนี้ยังมีโถงไดโนเสาร์อีกยังไม่ถึงทางออกนะ ใครไม่เข้าวงกตก็เดินลัดไปได้นะจ๊ะออกมาจากเขาวงกตแล้ว ตกใจตัวนี้เลยค่ะร้องเสียงดังมาก แล้วมันใกล้หน้าเรามากอะทุกคนเฮ้ยได้พักความตื่นเต้นนิดนึงเป็นสวนไดโนเสาร์จำลองมีไดโนเสาร์เสมือนจริงที่มีทั้งเสียงและขยับได้ โอ้มี mini zoo ด้วย มีน้องกวางดาว มีนกไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ cassowary พร้อมความรู้อีกแล้วค่ะ สามารถให้อาหารน้องได้ด้วยนะ โอ้โห เจ้าเนี่ยคือตัวดุเลยเสียงดังมาก เดินไปตรงไหนก็เจอแต่ไดโนเสาร์ค่ะ น้องตัวนี้ก็ขยับแล้วร้องได้อีกเสียงดังอีกแล้ว ไอ้เจ้านี่ตัวใหญ่สุดปีกนางฟ้านั่นไม่ได้หมายถึงว่าจะโดนมันเขมือบไปใช่ไหมแก ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์อะไรอย่างนี้ <laughs> เราชอบน้องตัวนี้น่ารัก ได้ฟังเสียงน้องร้องคำรามไปทั่วเลยนะจ๊ะ ยังไม่หยุดมีจุดพักผ่อนโซน meerkat และไก่นางฟ้า ไก่ฟ้าสิไอ้บ้า มีความรู้อีกแล้วค่ะ เราว่าที่นี่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ออกมาเจอไดโนเสาร์ตัวนี้มันเหมือนหลับ
เขาขยับได้ เมื่อกี้กินเลยว่ามันหลับหรือเปล่า
โอ้อยู่ดีๆก็ขยับแล้วก็ร้องตกใจมากพวกเรากรี๊ดเสียงลั่นเลย ยังไม่หยุดมีคิงคองอีกเหรอเนี่ย ที่เราเห็นรูปปั้นเนี่ยเขามีเสียงขยับได้ทุกตัวเลยนะจ๊ะ จำลองให้เหมือนเราอยู่ในยุคไดโนเสาร์จริงๆ ตรงนี้คือรูปปั้นโมอายพร้อมไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไฮไลท์อีกแล้ว น่ากลัวมาก ยังไม่หมด โซนสุดท้ายแล้วค่ะนี้ถ้ำหินอะไรวะ จะพูดว่าอะไรดีอันเนี้ยเรืองแสง เออไดโนเสาร์เรืองแสงนีออน ดูเหมือนวัยรุ่นจะชอบโซนนี้กันมากเลยนะคะ อยู่กันนานเลย เพราะอะไร เพราะมันถ่ายรูปสวยเว้ย เราชอบ รูปที่ถ่ายนี้ออกมาสวยนะคะ ทุกคนห้ามพลาดนะ เราว่าคุ้มมากๆเลยค่ะที่นี่กับค่าบัตรร้อยยี่สิบบาท ตรงทางออกก็จะเจอขายของฝาก ติดไม้ติดมือกลับบ้านเล็กๆน้อยๆสำหรับเรายังไงมาซ้ำแน่นอนค่ะ เขามีโชว์การแสดงด้วยนะ นี่คือ Amazing Dinosaur เขาค้อเพชรบูรณ์ตามแอลกันนะบ๊ายบาย